การเปิดฉากโจมตีครั้งนี้ของ ของอิสราเอลเนี่ยนะครับ เชื่อว่ายังไง นะครับ อิหร่านก็ต้องตอบโต้กลับคืนแน่นอน ก็คงจะไม่สามารถที่จะ ประวิงเวลาหรือว่า ทำตัววางเฉยได้นะครับถึงแม้ว่าอิหร่านเองนะครับ รู้ว่างานนี้มันเป็นแผนการของอเมริกาแล้วก็นาโต้ ที่ต้องการโลกต้องการลากโลกเข้าสู่สงคราม นะครับนะ วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าอะไรสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการเงินนะครับ ซึ่งวันนี้อเมริกาก็หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ยุโรปเองก็หาทางออก ให้ตัวเองไม่ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้สงครามนี่แหละครับ ที่จะเป็นเครื่องในการซื้อเวลายื้อเวลา ในที่จะต้องเลื่อนการชำระหนี้ เพราะว่าที่วางคาดการณ์ไว้ว่านี่เดือนหกใช่ไหมครับ เห็นไหมนี่คือเดือนหก เพราะมันถึงกำหนดนะครับที่อเมริกาจะต้องชำระหนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มกราคมกุมภามีนาเมษา พฤษภามิถุนา ใช่ไหมเป๊ะนะครับ ก็คือมันจำเป็นต้องเปิดฉากเดือนนี้ ถ้าไม่เปิดฉากเดือนนี้ อเมริกาก็ต้องไปหาเงินมาใช้หนี้ แต่ถ้าเกิดมีสถานการณ์สงครามขึ้นมาเนี่ย เรื่องหนี้เรื่องสินเอาไว้คุยทีหลังความสำคัญคือเรื่องอะไรครับการสู้รบปรบมือครับ อันนี้อเมริกายากมากที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบ ว่าอเมริกาไม่เกี่ยวเป็นไปไม่ได้นะไปพูดให้หมาหมาก็ไม่เชื่อว่างานนี้อเมริกาไม่ไม่เกี่ยวข้อง หมายังรู้เลยว่าการที่อิสราเอลกล้าโจมตีในครั้งนี้ก็เพราะว่าได้รับไฟเขียวจากอเมริกา อยู่ดีๆประเทศเล็กนิดเดียวนะครับจะกล้าเปิดฉากโจมตีประเทศที่ใหญ่กว่าได้ยังไงถ้าไม่มีไฟเขียวใช่ไหมครับ แล้ว อเมริกาจะไม่รู้ได้ไงในเมื่ออเมริกาสั่งอพยพ เจ้าหน้าที่สถานทูตปิดสถานทูตทั้งหลายแห่ง ก่อนล่วงหน้าเพียงแค่หนึ่งวัน สั่งให้เจ้าหน้าที่เดินทางออกนอกประเทศในตะวันออกกลาง ก็แสดงว่าอเมริกานั่นน่ะรู้ดีที่สุดว่า กำลังจะเกิดสงครามแล้ว ใช่ไหม ก็มีแค่นี้ จะไปหลอกลวงชาวโลกต่อไปเลยครับวันนี้อเมริกาเข้าตาจน ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการ ก่อสงครามโลก แต่ว่าอเมริกาจะก่อตรงๆก็ไม่ได้เพราะจะถูกยัดข้อหาว่า เป็นคนสร้างความวุ่นวาย อเมริกาจึงต้องยืมมืออิสราเอล นะให้เข้ามาเป็นผู้ ดำเนินการแทน ทั่วประเทศอิสราเอลมันเล็กนิดเดียวนะครับ การเจอการระดมยิงอย่างมหาศาลเนี่ยผมเชื่อว่าไม่สามารถป้องกันได้หรอกครับ ระบบไอรอนโดม จะมีประสิทธิภาพขนาดไหนเชียว แล้วถ้าเกิดเจอขีปนาวุธถล่มทีเดียวเป็นหมื่นลูกแสนลูกมันจะกันยังไงล่ะครับ ใช่ไหมเพราะอัตราส่วนในการป้องกันคือหนึ่งต่อหนึ่งครับ ดังนั้นอิสราเอลก็ต้องมั่นใจว่า จะมีคนมาช่วยแน่นอน จะต้องมีบรรดาชาติพันธมิตรของอเมริกามาช่วยกันสกัด ไม่งั้น อิสราเอลก็คงจะถูกลบออกจากแผนที่โลก อ่า ก็พวกเราก็ ผมบอกแล้วไงว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะมันเป็นภาวะ อยู่ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจสงคราม นะ เราจะเป็นต้องปรับตัวนะครับ เพื่อให้อยู่ได้นะครับนานที่สุด นะเราต้องอยู่ให้ได้นานที่สุด ต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นานที่สุดใครที่ยังคิดว่ารัฐบาลจะมาดูแลคุณได้คุณก็ต้อง คิดผิดอย่างมากเลยครับวันนี้ตัวใครตัวมัน รัฐบาลยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลยจะแก้ปัญหาให้ใครได้ ใช่ไหมครับเออนะ คือ การที่ เมื่อวานนี้นะครับ ตอนเช้าที่ผมขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วเมื่อวานผมยุ่งกลับถึงบ้านก็ประมาณตีหนึ่งครับเมื่อวานนี้ ก็ไม่มีเวลาที่จะคุยพวกเราเท่าไหร่แต่ตอนที่ขับรถไปตอนเช้าก็ได้เกริ่นไปแล้วว่าสงครามโลกเปิดฉากเรียบร้อยแล้วครับเพราะรอบนี้ผมเชื่อว่ายังไงอิหร่านก็คงไม่ยอมให้ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว นะครับใช่ไหมแต่ที่การที่อิหร่านพยายามหลีกเลี่ยงการตอบโต้ ก็เพราะว่าไม่อยากจะให้อเมริกาใช้เป็นเหตุให้เป็นข้ออ้าง ในการที่จะเข้ามาแทรกแซง แต่ว่าการที่ปล่อยยืดเยื้อไปนี้เศรษฐกิจอเมริกายิ่งพังลงทุกวันทุกวันใช่ไหมครับ อ่าแล้วอเมริกาก็ทนไม่ไหวแล้วรอบนี้ก็เลยจำจำเป็นต้องเป็นฝ่ายเริ่มสงครามด้วยตัวเอง โดยการใช้ประเทศอิสราเอลนะซึ่งเป็นประเทศที่มีอิทธิพลต่อการเมืองในอเมริกาอย่างมาก อิสราเอลจริงๆเผลอๆนะจะเป็นเจ้าของอเมริกาซะด้วยซ้ำ นะครับคนที่เป็นเจ้าของประเทศอิสราเอลก็คือเจ้าของประเทศอเมริกานะครับ ซึ่งจำเป็นต้อง เล่นเกมการเมืองระดับโลกด้วยตัวเองในครั้งนี้ คือใช้อิสราเอลเป็น เหตุ นะครับในการ กล่าวหา นะว่า อิหร่านกำลังพัฒนาโครงการนิวเคลียร์จำเป็นจะต้องทำลาย แล้วก็มีการส่งคำเตือนไปแล้วหลายครั้ง ให้ มีการเจรจาเรื่องนี้แล้วก็ยุติโครงการนิวเคลียร์ซึ่งอิหร่านก็ปฏิเสธ นะครับ อ่าฉะนั้นวันนี้ อิสราเอลได้รับไฟเขียว อเมริกาสั่งอพยพเจ้าหน้าที่สถานทูตออกแล้วก็เปิดฉากโจมตีทันที แล้วก็การโจมตีเมื่อวานนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นการโจมตีโดย อิสราเอลประเทศเดียวหรือเปล่า หรือว่า มีอเมริกาแอบด้วยเพราะว่าการโจมตีโดยใช้เครื่องบินล่องหนเนี่ย นะครับ อ่า มันไม่สามารถ ระบุได้ว่ามาจากจุดไหน อ่าฉะนั้นวันนี้เราก็อาจจะวิเคราะห์ไปได้ไกลว่าการโจมตีและทำลายนะครับ นะครับไออิหร่านเมื่อวานนี้ นะครับเราไม่รู้เลยว่า เฉพาะอิสราเอลอย่างเดียวหรือเปล่า นะแต่ที่แน่ๆคือวันนี้ในอิสราเอลในอิหร่านมีไส้ศึก ที่ชี้เป้าเพราะว่า สามารถทำลายอิหร่านอย่างเสียหายอย่างหนักมากรวมแม้กระทั่ง ในพื้นที่ ในโรงงานผลิตนิวเคลียร์ด้วยแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ระดับสูง นะของอิหร่านเสียชีวิตระดับบัญชาการซึ่งทำให้อิหร่านเสียกระบวนท่านะครับ ไม่สามารถมีใคร ควบคุมสั่งการในการป้องกันตัวเองได้ ดังนั้นการโจมตีจึงได้ผล มากกว่าที่คาดคิด แล้วก็อิหร่านก็สูญเสียอย่างหนักเกินกว่าที่จะคาดคิด เห็นไหมครับการสูญเสียผู้นำนะครับในขณะที่หน้าสิวหน้าขวานเนี่ยเกิดความโกลาหลครับ อิหร่านถูกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ โจมตีมีการชี้เป้าไปยังผู้บัญชาการทัพ เมื่อขาดแม่ทัพไปไงครับก็เสียกระบวนครับไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลย นะครับแต่ก็ โชคยังดีที่ มีที่เก็บ นะครับอาวุธไม่ถูกทำลาย นะครับแต่ก็เสียหายเยอะ เหตุการณ์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าอิหร่านจะพยายามดึงเกมยังไงก็แล้วแต่นะครับมันดึงไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ตอบโต้รอบนี้ ก็คงเสียกระบวนท่าแล้วอเมริกาเองก็รู้ดีว่ารอบนี้การโจมตีอย่างหนักหน่วงเช่นนี้ ยังไงอิหร่านก็ต้องตอบโต้ แน่นอน ใช่ไหมครับซึ่งการกระทำการโจมตีอย่างหนักหน่วงโรงแรมได้ทำที่รัสเซียมาแล้ว แล้วก็เกิดเหตุการณ์คืออะไรครับรัสเซียก็โจมตีกลับมาอย่างหนัก หนักเกินกว่าที่คาดคิดด้วย จนกระทั่งวันนี้อเมริกาไม่สามารถปกป้องยูเครนได้แล้ว จึงจะเห็นต้องมาเปิดสมรภูมิใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะลด นะครับการโจมตีของรัสเซียเพื่อดึงรัสเซียออกมาจากจุดนั้นด้วย ก็คือทำขยายวงสงครามให้มันกว้างขึ้น นะครับจุดต่อไปนี้ครับตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อย ก็คือ ที่ตะวันออกกลางอิหร่านเมื่อวานนี้นะครับส่งฝูงโดรนไปก่อนประมาณสักสองสามร้อยลำหรือแปดร้อยลำนี่นะนะ แต่เป็นโดรนประเภทที่เปิดเผยตัวตนครับ มีแต่คนหัวเราะเยาะ เพราะอะไรครับโดรนเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรอิสราเอลได้นะครับ ถูกทำลาย เกือบหมดเลยนะครับไม่เข้าเป้า นะมีพวก นักเสพข่าวออนไลน์หลายๆคน นะครับ ทำตัวเป็นเซียนนะครับนะ นะบอกว่าขีดความสามารถขนาดนี้ มันจะทำอะไร อิสราเอลได้นะครับนะซึ่ง ผมว่าคนพวกนี้นี่ครับ เป็นคนที่คิดอะไรแบบได้แค่นั้นแหละ เห็นแล้วก็เชื่อเลยนะครับโดยที่ไม่คิดนะครับ การที่ อิหร่านส่งโดรนนะครับประเภทที่ เปิดเผยตัวนะครับมีทั้งเสียงดังกระหึ่มลั่นบ้านลั่นเมืองเนี่ยครับก็เพื่ออะไรครับเพื่อล่อให้ เพื่อจะเช็คไงว่าไอรอนโดมเนี่ยครับมันมีการป้องกันอยู่ตรงไหนนะครับ เห็นไหมเพื่อเราจะเช็คขีดความสามารถของไอรอนโดม และอย่าลืมนะว่าไอรอนโดมเนี่ยนะครับ มันมีต้นทุนที่แพงมาก ใช่ไหมดังนั้นการส่ง อาวุธที่มีประสิทธิภาพต่ำ เพื่อที่จะให้นะครับเพื่อให้เพื่อจะเช็คว่าประสิทธิภาพของไอรอนโดมเนี่ย มันครอบคลุมขนาดไหน มันทำหน้าที่ได้ขนาดไหนแล้วก็เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ทำลายขีดความสามารถของไอรอนโดม ไอรอนโดมที่ส่งมาสกัดแต่ละเรื่องเนี่ยครับนะ มันแพงมากไงครับ มันก็กระทบต่ออะไรครับ กระทบกับ เงินนะครับ ใช่ไหมกำหนดกับทุนนะครับในการทำสงคราม เห็นไหมยิ่งใช้ไอรอนโดมเยอะเท่าไหร่ นะครับอิสราเอลก็ยิ่งจนเท่านั้นนะครับ อ่า เห็นไหมแล้วเป็นไงครับวันนี้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี่ เจอของจริงแล้วเป็นไงครับเละไปทั้งเมืองไงเห็นไหมครับ เออเมื่อวานนี้นะผมคุยกับคนบางคนอยู่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะพี่บอกอิหร่านก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยครับโดนถล่มทะเละเลยแต่ตอบโต้กลับไปนะอาวุธของอิหร่านมีแต่กระจอกกระจอก เห็นไหมครับก็คือคนที่มันเสพข่าวอาวุธพวกนี้นะมันราคาถูกแล้วก็ล้าสมัยเก็บไว้บางทีก็ไม่มีประโยชน์การที่เอาออกมาใช้ในช่วงเวลานี้นะก็เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะทำลายเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็ตรวจเช็คขีดความสามารถของไอรอนโดมว่ามีตรงไหนบ้างแล้วก็เพื่ออะไรเพื่อหาช่องโหว่ครับ เออ พอเจอชุดหลังนี่ครับเมื่อประมาณสักสองสามชั่วโมงมั้ง เป็นไงครับวันนี้ เละทั้งเทลอาวิฟเทลอาวิฟแล้วก็เยรูซาเล็ม เออซึ่ง ผมเชื่อว่านะอิหร่านก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วว่า ถ้ารอบนี้ไม่รีบถล่มอิสราเอลให้สิ้นซากนะครับ ปล่อยให้เกิดศึกยืดเยื้อเนี่ยมันจะถูกลาก เข้าสู่สงครามแบบที่รัสเซียกับยูเครน ผมเชื่อว่ารอบนี้นะอิหร่านคงจะเอาอิสราเอลออกจากแผนที่โลกแน่นอน อย่าลืมว่าอิสราเอลประเทศเล็กมาก นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กันอย่างแออัด ถ้าเกิดเจาะเข้านะไปในไอรอนโดมได้เนี่ยครับการทำลายเนี่ยมันจะทำลายได้แบบสิ้นซากเลยนะครับ คุณลองนึกถึงเรียกว่าวันนี้ โอเคพื้นที่มันเล็กมันป้องกันได้อย่างเข้มแข็ง นะครับเพราะว่ามีเนื้อที่ในการป้องกันน้อย แต่ถ้าเกิด เจาะเข้าไปได้นั่นก็หมายความว่าสามารถทำลายขีดความสามารถของอิสราเอลได้อย่างสิ้นซากนะ ไม่ว่าจะโรงงานสาธารณูปโภคโรงไฟฟ้ามันอยู่ใกล้กันมาก แต่ในพื้นที่ของอิหร่านเนี่ยใหญ่กว่าอิสราเอลมหาศาลเนี่ยใช่ไหมครับก็มีการกระจายออกไปได้การทำลายอิหร่านจึงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การที่อิหร่านนะครับเจาะ เข้าไปใน อิสราเอลได้เมื่อไหร่ก็หมายความว่าลาบแน่นอน การป้องกันตัวเองของอิหร่านจะสูญเสียทันที ไอ้ของอิสราเอลจะสูญเสียแล้วก็ขีดความสามารถจะถูกทำลายอย่างง่ายมากวันนี้เห็นไหมครับว่าอิหร่านสูญเสียแต่ว่าก็ยังเข้มแข็งอยู่ เพราะว่ามีการกระจายความเสี่ยง นะไม่ได้มีฐานทัพอยู่ที่เดียว นะแต่ว่าฐานทัพของอิสราเอลใครก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน ใช่ไหมและยิ่งพื้นที่เล็กขนาดนั้น การระดมยิงถล่มเข้าไปรอบล่าสุดนี้มันให้เห็นได้ว่าวันนี้ไอรอนโดมไม่สามารถปกป้องอิสราเอลได้วันนี้ อเมริกาและชาตินาโต้จำเป็นแล้วครับที่จะต้องเข้ามาช่วย เพราะถ้าปล่อยให้รบกันเดียวๆเนี่ย อิสราเอลเละแน่นอนครับ ดังนั้นวันนี้ก็อยู่ที่ว่าอิหร่านเนี่ยจะเร่งริมเร่งปิดเกมหรือเปล่า ถ้ายังปล่อยเยอะๆจนกระทั่งนาโต้แล้วก็อเมริกาเข้ามาช่วยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือศึกยืดเยื้อต่อไป เออดังนั้น จีนเองรัสเซียเองวันนี้ต้องตัดสินใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าสหรัฐ แล้วก็นาโต้เข้ามาช่วยอิสราเอลเนี่ย จีนกับรัสเซียจะเอายังไง เออนะครับ